ถึงว่า
ต้นไปน้อยแม่ไม่เห็นหน้าหลายคืน
ไปอยู่กรุงเทพ อยู่เกาหลีเป้มั่งกรุงเทพมั่ง จังหวะต้องแก้ ปันเพื่อพื้นโรงครู ท่าแคเดือน 6 พุธร่องต้องแก้ปลบมา โอ้ มาเลยผีปิ้นกาดครู
ขอโทษ ท่านเควนโนราพินเนอะ
เขาคุยดูใจกันอยู่เลย
อ๋อ
ดูใจกันอยู่
โนราพินใจทินทอง กันโนราไรอ่ะ
โนรายูนหุ้นพี่เลย
เอ้ย ที่บ้า
โจ๊กถ้าร้อนมากก็ไปอาบน้ำก็ได้นะ อาบน้ำ นักเหลียวกูอ่ะ มาจากมิน เองนี่แล้ว
ห่างกันสักเดียวไม่ได้
แม่เว้ย แม่ยังหน้าเล่นหน้าตาเหมือนเดิม
ขาดไม่ได้พี่ดูดกับพี่มิน
เยอะแยะมากมายเหมือนเดิม มาให้กำลังใจนะ ให้ตื่นเต้นนี่ มา มาเด้
ไปแต่อย่ามาอยู่แค่กู
ว่าเด็กดูใจไม่ดีอยู่
ไอ้ยะ ตาที่ม่วงดำวันนี้นะ
ให้เข้ากับเครื่องแล้วมันให้ได้แบบ balance กัน
เหยียดแม่มันหนอกแก้วขึ้นแล้ว
เขาเป็นอย่างนั้นเลยติดตามไงดู
ลำบากเหมือนกันนะ ก็พาผัวพาเมียรำกันนะ เรามาแต่ช่วยลำบากนายคอย ห้าผัวนะคนว่ากู
เขาบทแรกเลยนั้นตรงนั้นเลย
ใคร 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 อยาก ใครเออ
ใช่
มันเตือนอยากเป็นกระเทยเดี๋ยวเรา
แค่ทอยการเป็นกระเทยจะเป็นยังไงอ้าย
ใช่อะ
ต้องอาบเต็มตัว
ฮะ เอ๊ะ อยากเป็นกระเทยแต่หลังมันเตือนนั้น
ใช่อะ
เก็บว่านไว้ขี้นะครับ เก็บแม่ใจตันโบงอยู่มันลูกกรูดนะ
ไม่เพิ่มมาตรฐาน ISO 9008
อันตราย
นี่แหละที่จะกอม
นี่ตั้งราเคยได้กำราเซมารู้ไหมนะ
แม่เอ้ยแม่
ว่านี่แย่งกันลงคุยพุ่งกันจังกว่า
เอ้ยพี่เอ้ยลองสักทีเรา เอากันได้ลูกพอเดียวคนแม่ไม่ถือ ก็ไม่ถือ
โจ๊ก นางตะเปรตร้อยโจ๊ก
ไอ้โรนเลย
อาบน้ำ
เด้ก็เด้ไง ได้เที่ยงกูได้
ไอ้นี่กล้วยนี่ต่อได้อยู่ปฐมบทอะค่ะ
ต่อเช้า
เออ ต่อจากอุปสมบทแล้ว
เลี้ยงคืนเวลาต่อเช้า
เอาได้นะครับ
โอเค
ไปดูครับ ไปดู
อ๋อ
โอ้ คุณบอลที่เหรอฮะ
เล่นมุกเล่นไรนะอีพวกนะ พี่สาวกู
เลยอยากเมื่อโชว์อยากอีแล้ว
นี่เอากันได้นะครับ มันเป็นกุศโลบาย ผูกแขวนหลายคนกินนี่ครับ
อ๋อ อย่าเปิดเดี๋ยวแต่อีดาว กูว่ามึงอัดแล้วเดี๋ยวค่อยเปิดก่อน
อย่าไปเด้อ กินได้จริงเออ ไอ้จัดเอาไว้พี่หลวงน้อยดิ
ทำไร ทำไรได้ง่ายๆ กล้วยๆ พี่ก็เอา
เออ เอามาตากินกล้วยดักน้อยก่อน การกินกล้วยไม่ใช่ลิงนะ คนก็กินได้
ก็น้ำว่าดีเลย
พอใจ พอมือพอดี
การกินกล้วยมันมีเพลงในการกิน
เออ ลองให้เพื่อนเอาไปได้กินแล้วเดี๋ยวใจ
เพลงอะไร
มึงอยากจะร้องเพลงบาบาคือดาว คืนนี้บอกกูมาเป็น
นะแม่ทองข้าวเปลือก
เออ ไปที่โทนอย่าไปยาวทีเดียว เชิญออกจากเปลือกขึ้นหนองน้ำเด้อ กูทำเรือกูไม่เชียงกูใจเชียงนี่กูมาจากสะกอมนะ นี่ติดลมกูสะกอมท้องคือตนว่ามาถึงเชียงเพียนแม็ก เอาลองเพลงกูกินนะดิน การกินกล้วยตัวเล็กกล้วยนี่นะกินที่ตายโหง ไม่ม่วงพอดี
ได้
เอาแต่เดียว
ไม่อยากเลิก
ไม่ใช่อีกเลิกเลยปอกกล้วยแล้ว ให้ฉันกินปลาดอย
โจ๊กกินน้ำแล้วกินโจ๊กกินน้ำแล้วกินน้ำ
ไอ้ฉันกินปลาดอยแค่ปอกมานี่จะโดนเตะขึ้นแล้ว
กินได้กินเลย
เมื่อหลกก่อยกันกู กล้วยนี่ข้างนอกเลยเรื่องเดี๋ยวผมไม่ควาดนะบุ
โชคดี
เดี๋ยวไอ้ขี้มันออก กูได้เรื่องราว อยากกินเลยอยากกินเลย
อยากกิน
แซ่บแบบไม้โจ๊กแซ่บแบบไม้
อีโจ๊กจมน้ำมึงอะ
ไปจากทาง
กินจะโตมาพาผมพี่
มาตาว่าก็ได้ก้าวกับก้าวอันเซ็ตกระเหลืองมันเลยต่อเดียว
น้องบากูกินน้ำล้วน
ว่าก็ได้ก้าวกับก้าวอันเซ็ตกระเหลืองมันเลย
ลืมไหม
อูบาทกันไม่เกิน
เนี่ยคุณเรากูเหมือนลูกเลี้ยงมานั่นไงก็ใจ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยตายวงโจ๊กรำกล้องรอบ
โจ๊กกะบน
ที่จริงหน้าที่เราออกรำคืนนี้ไม่ใช่หน้าที่เรานี่เพราะเราเต็มที่แล้วแหละกลางวัน ความจริงไอ้เปรตหมดนูรำ
มันปันนี้เลยโจ๊กเนี่ยโบราณก็ว่าตัวให้เคลียร์ได้เดียดขึ้นวัด
ไอ้
ทำคุณกับเคยไม่เคยขึ้นเลยพี่
พกตังไว้ผมตำมันเจลงบนกู
แล้วมึงเล่มันอยู่แก่กูแต่เพื่อน
จ่ายกูมันจ่าย
เกินนั่นเลยอยู่ไม่ซ่อนน้องให้ตายมันหมากแรง
โอ้
กูเล่นได้เลยมันไม่มา
เรื่องที่ยกมัน
แล้วน้องบอกมันสั้นยาวกับโบยางใหญ่กูก็แต่ร้องหนูมันนี่มาแล้วก็ทำ
แล้วมึงมันไม่มาเนี่ยต้นมือต้นจอไม้ตายมันมีอะไรต้นจอไม้ตายต้นเป็นตั้งน้องก็เป็นหัวหน้ามึงมันเลยต้นเป็นหัวหน้าเลยมันเพียง
เรียงเดชเรียงเดชเล็กวันเย็นโทรหาเพื่อนว่าก็เยอะตุนมาก่อนเดี๋ยวตี 5:30กูถึงมานี่ป่านี่เดี๋ยวบาดดวกประจำเสียการเสียห้านเป็นไหนว่าผืนที่ไปช้อนเด็กป่าโย
นั่งกันตายตั้งหน้าไหนจ้าโม่อย่างยูเปลี่ยน
ไอ้ท่านมอตายายนี่ไอ้โทนะ แม่ที่กินกล้วยมันเจียวใจเนาะ เราแรงในทำพี่
เอกเรียงเดชเออถ้าต้น
กันก็โทษคุณแม่ก็โทษคุณพ่อ
ไม่ต้องมาก็โทษมันดูตีเตอร์เดินในจอไม้โตไม้ตายตีล่างตาบังคับคนขึ้นไม่ได้กับไปนี่เอาลงขึ้นไปกูเนี่ย
จะเล่นพนันเนี่ยกูบอกว่ามึงเล่นพนัน
โนราดักดูและขุดที่นู้น
อยู่เล่นพนันบอกคนรู้
ให้แกเดี๋ยวมึงมาคูดเปล่าตาโจ
เดี๋ยวที่บ้านเล็กมากูทักเอาว่ากินน้ำเปล่าเดี๋ยวกินน้ำไม่รู้
อันยา
เลยนะกูพาอาวุธประจำตัวประจำกูทุกกูไม่เคยทิ้งเอา
เอออันไหนต้อง
แม่เอ้ยแม่จูอันหลอกปล่อยโซ่เลยแต่การที่ก้างนี่ค่ะ
อันนี้ว่ากูลูกแมวใช่ไหม
มานี่ค่ะ
นั่นแหละ
ก็โทษนะครับคุณแม่ที่นักตะโบราณจำหมดไว้ผมไม่รู้จำคือไหม
นี่จะรู้บอกออกเลยเราจะไหมคืนนี้
ออกลาวเลยครับปัน
เอ้ไม่ใจอันไม่ใจคนตาเก้เลยแต่พึ่งทุกข์ กูทุกข์ตังมาเยอะ มันคนรำแต่ท้วนกูรำขันออกพลานขันลูกอีตายดิ
แล้วออกไม่เอาเจ็บยายเปรตนี่ออกคุยไป
ทุกก็ได้เจออย่างตัว
คุยไป
การเล่นตั้งแต่เราไปไม่ต้อง
ก็อยากไปเปรตมากันแล้วมากันแล้ว
แม่เอ้ยแม่โลกูฮอกที่ลนนินทาทั้งโรงแม่เวลาเพื่อนฮอกกินไม่แรงนะตายโอ้
อ่อนจะมอทันลูกเติ้ลเลย
มันอยากกูพอโยนะ
การเจ็บแม่ตบพอมันว่า
กูโชคกูไหนอยากกูทำกูดูให้เป็นกลาง มันมาไม่มากันอยากจะหวานจะนินทามัน เดี๋ยวปลาจำโชคตาเมือน
เดี๋ยวจูดกาวปลากู
นี่เอื้อนี่นะไปใช้หนำน้อง แม่เอ้ยแม่เด่นหมดฮอกเจ้านี่มาจะว่ามันฮอกปันนูปันนี่แม่เอ้ยแม่
ใช่อะ เอ๊ะใครมีพื้นมั่งกับโปรมาที่กับแนวตามาที่รักเขาเองกับ
แม่เอ้ยแม่ไม่จะตายง่ายง่าย
พอมันตายแล้วกูก็ไปยิงลูกมันเองเลย
คิดเพชรจัวทั้งปีทั้งน้อง
แม่งว่าไม่ตัด
ฮะ ลูกหัวไปไหนล่ะ แต่ว่า
แต่งหน้ามา
เห็นไหมหมดเรามันหนักเจ้าเวลา มันหนักป่ะ
มาสั้นขึ้นมา
เอาลูกตั้งเอา
ลูกเขา ก็ใต้โถนออกโจงเจ็บกูพี่มด
เอาเจ็บจะแม่เจ็บเอาเจ็บ อีหมดอีเนี่ยเธอจบมาตรงเวลาทุกที่เลยเนี่ยโอเคปรับผิดชอบย่อผีกวนมาที่มาว่าบ่ตุ้ม
อีเปรตมึงอะไรเล่นมาว่าเพื่อนนี่บ้านหลวง
เปรตมึงด่ากูคน เพื่อน
เปรต
มึงอะไรจ๊ะ
เราไม่เล่นแค่คำที่โย่วะมันก็หมดแล้ว
ต้องหมายไปดีทุก
กับปันนี้ตาปันนี้ไป แต่งตัว
แต่งให้กูตากูไม่หาบอส
หมดไม่ ออกพลานให้เพลงแต่งหน้ามาซอย เพียงได้ออกพลานมึงนั่น แล้วมึงแต่งหน้ามาซอย
กูดับก็ผิดโยชน์นะเดี๋ยวใช้กูเพิ่งมาแล้ว
ว่าหลานนอกคู่มึง ว่าออกปลาหลายเปรเดอร์แต่เขียนคิวมามันนอกดูนอกลูกนอกดูบอกกูกัน
เออจ้ะ
ไอ้ว่าทำเรื่องไม่รู้
ว่าออกพลานเอาเหลือกับพลานกับตาที่เหลือกับต้องอย่าง
เลงแต่อย่างเด็ดมันถึงมาแล้วบอกมันตา
เรียกเดชกับจะล่ำบุกอยู่เลยป่านี้เลย ดูเลยเขารักกันนะ เห็นมานี่ไหนว่าดีกับลูกน้องมันดีปะเนี่ยมาถึงกันเวลา
ดูนะเอ็งนะมึงนะ
ดีตายวง
โอ้ไปโอ้ร้อยมึงอ่ะ น่าจะอย่างนี้
กายได้หัวมันเลยแต่งให้ด้วยผมมาแต่งให้แล้วผมมาเลยไม่ว่าลูกมาแต่งให้ลูกก็
เอ๊ะเป็นน้องได้อยู่
ไอ้บ่าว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  เกียงเดช
เดี๋ยวร้านมึงเอามาแต่ไหนกินร้าน แล้วพวกกูบิดเต่าแก๊สอยู่บ้านกูนี่
โอ้จะเป็นตุกเปียกกางเกงเลยไอ้เปรตดู
ในไรอ่ะ
ไอ้เปรตป้ากูไอ้บิดเต่าแก๊ส
เฮ้ยหมดเฮ้ยเด็กเครื่องหนูราตาเจ้ามาลานอยู่หมด
ไม่
หัวหน้าไม่จ้อเหลือหลาวเติง
เอ้ยเปรตนู่อยู่ปักประจานไหนกติพัดเราใส่รักใส่เปรต
ไอ้บ่าว
ไม่กูรักครู
ไอ้บ่าว
ตู้น้องตู้มาแต่งตัวให้พี่ล่วงที่น้องออกมา
ข้างในกูไปข้างในไป
ให้ตู้ก๊อบแก๊ปมา
น่าเกลียดแต่งนะข้างนอกน่าเกลียด
แต่งวันเลยแม่ก็ว่าแต่งวัน
แม่เอ้ย
แม่เอ้ยแต่งตรงนั้น
กลาดใต้ตาจักเดียวไม่ได้นะครับลูกหมด
เอ้ยแต่งตรงนั้นเลยแต่งตรงนั้นเลยอีแหลกก็หราหมดเลยกูดู บางที่แม่
อีเปรตดู เหยียดแม่มอย่างเราออกมาเล่นนี่ตู้มึงนะ
อันป้าผมไม่บ้างเหลือป้าตึง
นี่พวกแม่ยกบางทีกับมันกันเลยโจ๊ก
ตายอ่ะ
แม่เอ้ยแม่ลูกหมดปนูแต่งตรงนี้แต่งตรงนี้ วันก่อนไปฮะลูกหมดเยียบบอกคูไปลูกแม่ยก ไอ้ลูกหมดตูน้อยฮะป้างเยียบบอกตักกูเต็มตักค่ะ เหยียดแม่อีแก๊บอยู่มันลูกมู่แอมมัน แกแต่งตา
เร็วๆน้องมาเร็วอย่าเสียเวลา
โอ้ยจับโต๊ะโอ้ยหมดเลยโต๊ะ
ไอ้กระจับกระเจง
เร็วเร็วให้เวลา5 นาที
เออ
หมดเวลาค่ะ
ถ้าแต่งไปได้นะขาตัว
แล้วตุ้งตาไม่ใช่เออ
เอาเร็วเร็ว ผ่านไปแล้วเจ้าหน้าที่ เอาหน้าป้าหน้าป้าไอ้ตู้หน้าป้า เร็วเร็วผ่านไปแล้วเจ้าหน้าที่ครึ่ง
หักขาตัวหักขาตัว
หน้าป้าเหรอนี้
หักลง
ว้าวผมไอ้ก็โดนก็โดน
ใช่นะ
ผ่านไปแล้ว3 นาที
หน้าปกไปแต่หน้าป้า
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ใช่ไม่รู้พี่โจ๊ก
อ๋อ มันไปเอาของมันมาให้
อ๋อ อ่อนไหม อ่อนไหม ไม่ช่วย
เจ็บแบบนี้แบบแค่นั้นเรื่องเมียบ้านกู
เออ ตีเอิ้นไม่ทันแล้ว เอา กูตักหม้อน้ำมนต์ให้ เดี๋ยวกูก็ตัก
ผ่านไปแล้ว 4 นาที
แล้ว โอ้ กูยอมเลย ใช่ไหม
4 นาทีครึ่ง
คนแรกแรกกันได้ที่แบบได้กันหรอนะ เอ้ย เป็นลูกมดลูกมิ้นนี่
4 นาที 75 4 นาที 50 55
เออ มึงยัน มึงยัน ยัน จะอยู่ไม่ไหนยัน เออ
57
มาช่วยแดงๆ
10 วินาทีสุดท้าย
เออ เออ
10 9
ได้ก็ขีดได้แล้วเนาะ
8 7
อย่าแก้ก่อนก่อน
6 5
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เพลงของอีเบดูเพลงใคร
4 3 ได้เจอนะ ได้เจอนี่ไม่เป็นไรแล้ว ก่อน
เร็วๆ ได้เจอที่ลำแบบนี้ตัวเดียว
เสร็จแล้ว
เชิญเรือ
อ้อ โกรธเชิญ โอ้ย เจ้าแม่บ้านเมือง
ตบมือที่พี่น้องครับ ร้อยนี่ไอ้แหล่คนบาเขาแหล่ได้
เอ้ เลิกเรือต้นตีมาตับเปรตได้เอาไว้หน่อย
แล้วพี่น้องเอ็นมันลอยในเป้ เอาแต่เราเล่นลอยเป้แบบนี้
วันนี้ได้เครื่องต่อเรื่องนะ
มานั่งกันไปดีมา
มาก็จะปลูกที่
เฮ้ย
อ๋อช่วยมากูทอดเครื่องให้ใกล้มาตรงนี้มา
เอ้ย หยุดเลยแบบนี้
อ่ะ
นี่บอกพี่น้องไอ้จ๋าประคิดว่า ก็ดูแลเพียงดีแต่อายุ ไม่ถึง10 ปี
พอพินตัดกับขั้นน้ำมนต์นะ
พอพี่ใหม่ไปรับดูรา ซึ่งพอไม่มาไม่บีไอทีเออนายพอตัดโกบขั้นหน่อยใช่ไหม ผมไปได้รู้ไปแล้วที่บ้านไหวโพดเควกว่านี้ก็รักอย่างนี้แต่แรกกอบขั้นจริงพี่น้องเลยบาดกูแอกเลย ซึ่งผมได้รู้ไปแล้วว่าเอามาเล่นนั่นเนี่ยเควสตกลงปูนี้ป่าก็จริงมาแล้ว
กับมือไล่กับมือไล่เตะเรกันมึงไงนะอันงูไล่เตะ
แม่เอ้ยหมดเลยอย่าว่าแต่
มึงเล่นพระพรหมนางยิ้มอยู่
มึงเล่นไหนเยอะกันจะติวลิ้วไปเลย
จะแต่เล่น จะติวลิ้ว
ไอ้
ไอ้เปรี้ยว
แม่เออเจอหน้าไม่ แม่ปีนอกเอ็นปะเนี่ยแป้นกูอย่างปีนอกหูเลยกันนี่มากินกู
นี่เลยตอนแก้นปลายแก้นเลยจะแต่เละเป็นไม่ใช่ได้ใช้เงินกับเพื่อนเขา
เออเมื่อนั้นกันเลยนะดูจังนะ
ใช่ดูผิดเรื่องจัง
นี่นาปอกอย่างนี้แต่ก้องราพ้น
เอาไปแล้ว
นี่ราพ้นนาย
อ๋อ
ใช้เหนืองใช้ไม่ลงเลย เห็นเวลามึงใช้เหนืองใช้ลง
บ้า พูดอะไรได้ไม่รู้
เล่น
ไม่เดี๋ยวนัดไว้มั่งมันไม่ใหญ่มากเลย รับแล้วนอน
ในนัดเคยไว้
ลูกยังไงกลุยมาไม่รู้ ให้ยกมือที่โบยังไงกลุย กูตามไปต่อไม่ตายต่อ
<laughs>
นายยังไงกลุย
ไม่ตบเดียว
ยกให้คนที่ไม่เคยได้ ต้องมายกให้ ลูกว่าลำพัมเป้นางปลานู นายยังไงเป้เล่น้อยเป้กูตามไปยิงแต่ได้ต่อจาก
เบาอยู่แรงเบา
อยากจะเล่นมาเลยโม่เต็ม
เออ
ละมาทาแค่แลโรงครู ว่าปลื้อลาวละเมน